อืมเรน่ารักแม่ปะคะ
รักครับ
พูดเพราะๆสิ
รักค่ะ
รักมากแค่ไหนคะ
รักที่สุดในโลก
แล้วเรน่าจะทิ้งหมาม้าไหม
ไม่ทิ้งค่ะ
อืมเก่งจังเลยแล้วจะเลี้ยงหมาม้าไหม
เลี้ยงค่ะ
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิ
อืมเรน่ารักแม่มากที่ไหน
คู่นี้
มากแค่ไหน
รักรักที่สุดในโลก
คุณอะไรอ่ะ เอาไหมคุณอะไรอ่ะ
なんだっけ
คุณอะไร
คุณแม่
อืม
คุณแม่
อืมเรน่าดื้อกับแม่เปล่าคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ดื้อค่ะ เป็นเด็กดีนะคะ
ไทย
อืม
おはよう。
ป๊าป้ากับมาม่าอิจิบังได้เลยชุกินะเนาะ
うん、ママ。
ママも大好き
大好きです。
嘘
嘘。
嘘嘘だめよもう。อ่ะยิ้มสวยๆเดี๋ยวยิ้มสวยๆหน่อย
一番の。
อืมอ่ะบ๊ายบายจะไปละบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
待って待って待って。
มาแต่แน่
やだ。
มาแต่แน่
やだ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 。